ถ้าผมไม่ได้เอลซ่าในวันนั้นนะครับ ก็จะไม่มี ไอ ดี ของ TanThames ในวันนี้อย่างแน่นอนครับ สวัสดีครับสมาชิกและตอนนี้ก็คือ TanThames อีกนะครับ และตอนนี้นะครับก็อยู่กับ Ultra Master Level เก้าสิบเก้า ตัวร้ายของ TanThames นั่นเองครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ อี เอ็กซ์ พี ของผมก็มีอยู่ สองพัน กับอีก เก้า ล้านนั่นเองครับ ซึ่งจะตันอยู่ที่ สองพันยี่สิบสาม ล้าน เพราะฉะนั้นผมก็จะขาดเลเวลอีกเพียงนิดเดียวเท่านั้นผมถึงจะขึ้นสู่ป้ายตำนานเลเวลหนึ่งนั่นเองครับอ่ะซึ่งวันนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาฟาร์มนะครับ แล้วก็ดูว่าแต่ละด่านนะครับว่า อี เอ็กซ์ พี มันจะขึ้นมามากขนาดไหนนะครับ ก็จะมาดูกันว่าผมนะครับจะไปจบที่ป้ายตำนานที่ด่านอะไรนั่นเองครับ ตอนนี้ก็มาลองกับดาวเคราะห์ทางด้านของโคลาโบดูนะ คือด่านแรกๆครับ อี เอ็กซ์ พี ขึ้นน้อยมากนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นด่านหลังๆนะ โอ้โห อี เอ็กซ์ พี ขึ้นกระฉูดแล้วผมมีกระป๋อง boost อี เอ็กซ์ พี อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งผมกดผิดตอนแรกผมไม่ได้แบบอยากจะขึ้นอะ พูดยังไม่ทันจบเลย โอ้โหแสดงว่าด่านในโคลาโบนะครับ เป็นด่านสำหรับปั๊มเวลอย่างแท้ทรูเลยนั่นเองครับ คือแบบจาก เก้า มาเป็น ยี่สิบสาม นะครับ ก็คือประมาณเท่าไหร่อ่ะ สิบสี่ นะครับ สิบสี่ ล้าน ผมเล่นด่านเดียวนะครับ มีกระป๋อง อี เอ็กซ์ พี อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมขึ้นเป็นลีกตำนานเลเวลหนึ่งเลยนะครับ อ่ะตอนนี้นะครับขนนกสูงสุดของผมนะครับ ก็เต็มอยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับ แล้วขึ้นลีกนะครับ ก็จะได้ขนนกเพิ่มมาอีก หกสิบ แล้วก็ ruby อีก สิบห้า ruby นั่นเองครับ ตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นมาเป็นลีก ไม่ใช่ลีกสิ ป้ายตำนานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ซึ่งสำหรับคนที่ขึ้นตำนานนะครับ ก็จะรู้ดีนะครับว่าจะได้ทางด้านของเกียร์เจ็ดดาวนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูซิ นี่มาแล้ว ยินดีด้วยรับอุปกรณ์เจ็ดดาวพิเศษนะครับ ฉลองลีก ไม่ใช่ลีกอีกแล้ว ผมพูดผิดตลอด ฉลองเล่นถึงป้ายตำนาน นี่ Soft of Awaken นะ ตรวจสอบได้ที่กล่องของขวัญเลย มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ที่ทำบั๊กได้ดาบสองเล่มเลยนะ แต่ตอนนี้นะครับเขาแก้ออกไปแล้วนะครับ ก็อดได้ดาบสองเล่มนะครับ ได้มาเป็นทางด้านของดาบปลุกพลังเล่มเดียวนั่นเองครับ อืม นี่ดาบเจ็ดดาวมาแล้วนะครับ อันนี้ก็เหมาะให้กับตัวบินมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามีพลังโจมตีกายแล้วก็ลด cooldown Ranger นะ ผมบอกเลยว่ามีความเร็วในการโจมตีอีกนะครับ ตีป้อมแบบตึงๆเลยนะ สำหรับใครที่ได้มาก็เอาไปใส่ให้ตัวบินได้ แต่ผมก็คิดดูอีกทีแล้วกันว่าจะใส่ให้ตัวอะไรก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมากขนาดนั้นนั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวผมมาเกริ่น story กันก่อนเลยดีกว่าว่ากว่าผมจะเดินทางมาสู่ป้ายตำนานเนี่ย ผมผ่านอะไรมาบ้างนะครับ ตอนแรกนะครับผมก็เล่นนะครับอ่าเล่นมานานแล้วแต่ก็เล่นภาษางูงูปลาปลาครับ แบบเด็กเล่นน่ะก็สนุกสนุกไปนะครับ ไม่ได้คิดว่าแบบ จะมาถึงขั้นนี้นะ เอาตรงๆผมไม่คิดว่าจะมาถึงขั้นนี้จริงๆนะ ผมก็เล่นมาตั้งนานนะ แต่ผมจำความไม่ได้นะครับว่าเล่นตอนไหนนะ แต่ว่าถ้าเกิดเอาซีซั่นแรกๆเลยนะ ผมเล่นในมือถือของคุณพ่อนั่นเองครับ ซึ่งผมก็เล่นไปนะครับ โอ้โห ก็ตึงพอสมควร ตึงพอใช้ได้ มีแคโรลเอ็ดเวิร์ดด้วยนะ สมัยนั้นนะครับ เป็นอีเวนต์คริสต์มาส แล้วก็มีแคโรลเอ็ดเวิร์ดมานะ ผมชอบมากๆเลยนะ ตอนนั้นมีแค่ห้าดาวด้วยนะ ก็คือแคโรลเอ็ดเวิร์ดตัวนี้เลย ก็มาพร้อมกับไอตัวเนี่ยแมวน้ำเควินดำๆเนี่ย แล้วก็มีอาบราวน์นะครับ นี่คือเซตนี้นะครับมาสามตัวคริสต์มาสตอนนั้นแล้ว ไอ ดี ของคุณพ่อผมนะครับก็สุ่มได้เพราะว่าผมเป็นคนเล่นไง แล้วผมก็เล่นไปเรื่อยๆจนผมจำความครั้งสุดท้ายได้นะครับ ก่อนที่มือถือพ่อผมจะพังนะครับ ก็คือมันไปจบอยู่ที่บราวบาวกังฟูนะครับกับบราวกังฟูหกดาวถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วจากนั้นปุ๊บพอพ่อผมเปลี่ยนมือถือปุ๊บฝันผมก็สลายทันที เพราะว่าพ่อผมสมัครไลน์ใหม่นั่นเองครับโอ้โห จบเลย ตัวที่สั่งสมมานะครับหายไปหมดเลยนะ แล้วผมก็เล่นใหม่แบบโอ้แบบท้อก็เล่นไปแบบไม่ได้คิดอะไรแล้วอะเพราะว่าตัวเก่งๆก็ไปหมดแล้วนะ แล้วจนผมได้มีมือถือเป็นของตัวเองนะครับ ก็สมัครไลน์แล้วก็เล่น Line Rangers มานะ ผมก็จำความไม่ได้เหมือนกันนะครับ ว่าเริ่มแรกนะครับ เล่นที่ตัวอะไรนะ ก็อ่าก็เล่นมาเรื่อยๆแบบภาษางูปลาปลาจริงๆ collabo แรกได้มายังไงผมยังไม่รู้เลยนะ ผมยังไม่รู้เลยนะว่ามันมี collabo ด้วยซ้ำนะครับ อืมก็มีประมาณนี้เลยก็เล่นมาตั้งแต่แบบแรกๆเลยนะ ก็ไม่รู้ว่าตอนไหนเหมือนกันนะ ก็มีทันบราวหนึ่งดาวนะครับ ผมบอกเลยว่าใครที่มาเล่น patch ใหม่ๆ ปัจจุบันแล้วหนึ่งดาวจะไม่มีให้ท่านเห็นแล้วนะครับ แต่ผมทันนะ ผมบอกเลยว่าผมทันนะ แล้วก็เล่นมาประมาณนี้เลยนะ collabo ก็เริ่มแรกก็ที่อาอีวานเกเลียนเมื่อกี้นะที่เห็นใช่ไหม แล้วก็ค่อยๆไล่มาเรื่อยๆ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะสักตัว จอนโจนคิดก็ไม่มีนะ collabo โคนันอะไรอันเนี้ยผมจำได้ว่าผมทันนะ แต่ผมไม่มีอะไรสักอย่างเลยนะครับ แล้วก็จะมีสมัยหนึ่งที่แชมเปญนะครับ เป็นตัวที่ตึงมากๆนะ เป็นแบบโคตรตึงนะ ใช้คู่กับมูนตอนนั้น โอ้โห คือแบบใครใช้อ่า combo นี้นะโคตรเก่งเลยนะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อมายานะครับ เป็นตัวแจกฟรีที่ดีที่สุดตลอดกาลตั้งแต่ทำเกมทำมาเลยนะ มันเป็นตัวแบบแจกฟรีที่ดู โอ้โห สมาชิกดูดิ มันมี buff วิ่งพร้อมกับอมตะนะครับ สมัยนั้นอมตะถือว่าตึงมากๆเลยนะสำหรับตัวนี้นะ โอ้โห มันก็แบบผมอยากได้อะแต่ผมไม่มีนะครับ ตอนนั้นเป็นทางแบบเล่นทางคีเพราะฉะนั้นอมตะจะมีผลมากๆนะครับ เพราะว่าทีมศัตรูนะครับก็จะตีเราไม่เข้านั่นเอง เพราะเรามีอมตะนะ อันนี้ผมจำได้เลยว่า สาม ตัวตึงในยุคนั้นนะครับ ก็จะมีทางด้านของแชมเปญ แล้วก็มูนอัศวินนะครับ แล้วก็มายาตัวแจกฟรีสุดตึงของเรานั่นเองครับ แล้วจุดเริ่มต้นการเติมครั้งแรกนะครับ ผมเติมนะครับ เพื่อมาสุ่มอะไรรู้ไหมครับสมาชิก ผมเติมมาเพื่อสุ่มบาวเทพสุดนั่นเองครับอ่ะแล้วผมก็ได้บาวเทพสุดมาด้วยนะ ผมเหลือจะเชื่อเลยนะ คือมันก็แบบก็ใช้มาเรื่อยๆนะ มันมี buff สะท้อน damage นะครับ แล้วก็ เล่นต่อๆมานะผมไม่มีดาวินชีนานมากๆแล้วตอนนั้นนะครับตัวที่ติด meta อีกตัวหนึ่งที่ติด meta แบบตลอดกาลเลยก็คือดาวินชีนั่นเองครับซึ่งผมก็ไม่มีนะครับและผมก็ได้มาทางด้านของเมกาแมนนะตอนนั้นก็ถือว่าตึงพอสมควรนะแต่แบบ <coughs> มันก็ไม่ได้ปั้น max การปั้น max Ultra Max นะครับสมัยนั้นเป็นเรื่องยากมากๆเลยนะผมพูดตรงๆเลยว่ายากมากๆการที่คนคนนึงจะมี Ultra Max นะคือแบบโอ้โหเล่นโคตรโคตรเก่งเลยนะครับผมก็ไม่มีเลยนะก็ใช้ตัวแบบต๊อกต่อยธรรมดาใช้คู่กับพิโคริมหาดทรายนั่นเองนะแล้วก็จากนั้นก็มีตัวตึงขึ้นมาเรื่อยๆก็คือเจ้าดารูมาก็ใช้อยู่ช่วงหนึ่งนะสมัยก่อนคือแบบผมแบบได้ตัวอะไรมาก็ยัดเป็น hyper หมดเลยเวลร้อยสี่สิบนะครับแต่ว่าคือโอ้โหมันไม่ได้ช่วยอะไรนะเพราะว่า hyper นะครับมันปล่อยช้าด้วยถึงจะได้ความสามารถเพิ่มเติมมาแต่แบบมันปล่อยตัวช้ามันก็แพ้เขาอยู่ดีนะแล้วจากนั้นก็เล่นมาเรื่อยๆนะครับพวกนี้ก็มีมีสุ่มให้หาใน อา ทางด้านของ อา เก้าปี เก้าจุดห้า ปีนะครับที่เป็นตู้ก็หาได้อยู่แล้วอามาเทรัสึตอนนั้นตึงมากนะครับสำหรับแสงมืดที่มาแต่ว่าผมจำได้ว่าผมเลิกเล่นไปแล้วนะครับผมเลิกเล่นไปแล้วผมไม่ทันแสงมืดนะโซนิกอะไรพวกนี้มาร์ไรเดอร์นี่ผมก็ไม่ทันหมดเลยนะพวกนี้ก็ไม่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 ได้มาเหมือนกันนะครับเพราะว่าเลิกเล่นไปนะรถเข็นขยะนี่พวกนี้ก็ไม่รู้เลยนะ สมัยก่อนผมคิดว่ามูลหมอดูตึงตึงด้วยซ้ำนะครับอืมก็ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะสมาชิกดูดิไม่มีอะไรโล่งโล่งจัดนะโล่งจัดไม่มีเลยนะครับและจากนั้นนะครับตำนานของ TanThames ก็ได้เริ่มมาอันนี้คือผมได้มาไงผมยังไม่รู้เลยนะแต่ว่าตำนานของผมนะครับที่ได้มาจุติกับเกมนี้จริงๆนะครับเกิดขึ้นที่ตรงนี้เลยผมจำได้ว่าผมโหลด Line Rangers นะครับมาตอนที่มีไอ้นี่มาบอส ซี อี โอ ที่เป็นธาตุแสงมานะครับตอนนั้นก็แบบอ่ามันเป็นท้ายๆเดือนแล้วนะผมก็แบบเปิดมั่วไปหมดผมจำได้ว่าตอนนั้นน่ะมีทางด้านของตู้ buff ธาตุเพื่อเอาไปวิ่งอยู่แล้วนะครับก็ผมก็ไปสุ่มมั่วผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าแบบผมต้องสุ่มอะไรตัวไหนดีนะผมก็แบบกดๆไปนะครับก็ไม่ได้อะไรเลยนะจากนั้นก็มาเริ่มจริงจังนะครับกับ collabo นี้เลยนะครับ Fairy Tail นะตอนนั้นก็คือเป็นการเขาเรียกว่ามาเติมใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็เปิดกาชาไปถ้าผมพูดเลยว่าถ้าวันนั้นนะครับผมเปิดกาชาสามร้อย ruby ไปแล้วไม่ได้เอลซ่าก็จะไม่มี TanThames ที่นั่งอยู่ตรงนี้ในวันนี้และก็ ไอ ดี ที่ขึ้นป้ายตำนานเลเวลหนึ่งในวันนี้นะครับบอกเลยถ้าเกิดวันนั้นเอลซ่าไม่มานะครับเป็นตัวเกลือหมดเลยผมบอกเลยว่าผมก็จะ stop เกมนั้นอยู่แค่ตรงนั้นเท่านั้นเลยนะแล้วก็จบพอเลิกแต่ว่าผมดันได้นะครับเอลซ่านะแล้วตอนนั้นเอลซ่าเป็นตัวที่โคตรตึงโคตรโหดโคตรอันตรายและตอนนั้นนะครับก็การปั้น Ultra Max ขึ้นมาก็ง่ายขึ้นแล้วนะผมก็เลยแบบโอ้โห ฟาร์มฟาร์มไปแล้วก็ทำเอลซ่า max นะครับมาแบกทีมกลางๆของผมที่ยังมีบาวเทพซุดแล้วก็มีพิโก้อยู่นะอ่ะก็มีเอลซ่ามาจากนั้นก็เริ่มเล่นนะครับแล้วก็เดือนถัดไปก็มีมืดมาก็คือมูลชุดเป่าลมนะครับซึ่งตอนนั้นผมจำได้เลยว่าตอนนั้นเป็นอาช่วงเวลาที่มีโรงเรียนนะครับจัดฉีดโควิดนะครับอ่ะเพื่อแบบป้องกันโรคระบาดนะครับตอนนั้นผมฉีดเสร็จปุ๊บผมกลับบ้านมานะครับแล้วก็กลับมาเปิดกาชาแล้วก็ได้มูลชุดเป่าลมมาแล้วก็มูลชุดเป่าลมนะครับก็เป็นแสงมืดอ่าไม่ใช่เป็นนั่นแหละเป็นแสงมืดที่ผมปั้น max ตัวแรกนั่นเองครับอันนี้เอลซ่าเป็นตัวท่าธรรมดานะครับที่ผมปั้น max ตัวแรกนะอ่ะอันนี้ก็เป็นมูลนะครับแล้วจากนั้นก็ต่อไปก็จะเป็น collabo นะครับ Fire Force ผมก็ได้มาเป็นทางด้านของเบนี้มารูนะครับและก็อ่ะปลายเดือนธันวานะครับก็จะมีทางด้านของ Ranger บินของคริสต์มาสนะครับผมก็ได้มานะแล้วต่อไปนะครับก็มี collabo โทวะนะครับผมก็สุ่มได้โทวะมานะแล้วก็ได้ตัวนี้มาด้วยแล้วก็จากนั้นก็บาวล็อกนะครับผมก็สุ่มได้ในเดือนนั้นเลยนะจากนั้น collabo ศึกคนชนเทพหนึ่งอ่ะผมได้อดัมนะครับแล้วก็ collabo ที่ผมแบบเหลือเชื่อกับตัวเองมากก็คือ collabo นี้นะครับชาแมนคิงผมเปิดแค่สิบตัวนะครับทั้งเดือนผมเปิดแค่สิบตัวผมได้ตัวแรกคือนี่เลยผมจำผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าตัวไหนมาก่อนมาหลังแต่ผมใช้แค่สิบตัวนะครับเปิดติดต่อกันนะครับคู่เทพมาสองตัวเลยอันนี้เป็น collabo ที่ผมภาคภูมิใจมากๆเพราะว่าโคตรโชคดีนะครับและ collabo ต่อไปนะครับอ่ะก็เป็นบากิอันนี้เดือนนี้ผมไม่ได้นะครับทางด้านของบาวอนุบิสต่อไปเป็น collabo บากินะครับผมเปิดสามร้อยบี้นะครับผมได้ตัว collabo ครบสามตัวเลยนะก็คือบากิโอลิเวอร์แล้วก็ไอ้ด็อกเตอร์อันเนี้ยผมก็ได้มาเลยนะขาดตัวนี้ตัวเดียวนะแต่ผมก็ไม่ได้สนใจเพราะว่าตอนนั้นคู่เทพคือโอลิเวอร์และก็บากิตอนนั้นผมไม่สนใจเลยนะว่าเรื่องอะไรมาผมสนแค่ว่าตัวไหนเก่งผมหาได้แล้วผมไม่เอาแล้วอ่ะต่อไปก็เป็น collabo ถัดไปนะครับอันนี้บอสผมก็จำได้ว่าผมได้มาเปิดตัวนี่แหละในเดือนต่อไป collabo ที่พาผมเกิดนะครับก็คือการปั้นเก้าดาว max ครั้งแรกนะครับก็คือ collabo รีซีโร่นั่นเองครับรีซีโร่นะครับผมเปิดแบบได้ทางด้านของเอมิเลียนะครับแล้วก็ได้เปิดไปเรื่อยๆจนถึงการันตีเลยนะครับแล้วก็ได้เอมิเลียมาอีกตัวนะแล้วก็จากนั้นผมก็กดเปิดตั๋วต่อแบบรัวๆก็ได้เจ้าหัวชมพูมาก่อนแล้วก็ค่อยได้หัวฟ้ามานั่นเองครับและก็เป็น collabo แรกนะครับที่ตอนนั้นมีทางด้านของค่าแฝง critical มาแบบยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันโคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตรายในทุกโหมดการเล่นของ Line Rangers นะครับผมก็เลยทำการปั้นเอมิเลียนะครับเป็นเก้าดาว max ครั้งแรกของ ของอันนี้นะผมของ ไอ ดี ผมนะตอนแรกนะครับผมจำได้ว่าเก้าดาวนะครับมาตั้งแต่นี่อนุอนุบิสแล้วนะครับที่เปิดตัว Ranger เก้าดาวนะครับแล้วก็ collabo แรกที่ทำเก้าดาวได้ก็คือบากิผมก็ทำเลยนะแล้วก็ยัดกบอยู่เหมือนกันแต่ว่าตอนนั้นยัดกบยังไม่เต็มนะเพราะว่าตอนนั้นบากิมามันตึงมากเลยนะผมก็ยัดกบไปนะแต่ผมพูดเลยว่าตึงสู้กับรีซีโร่ไม่ได้นะผมก็เลยแบบอ่ะเขาเรียกว่าสู้นะครับเปิดกาชาหากบมายัดเอมิเลียจนตันให้ได้ก่อนนะครับจากนั้นก็อ่าไว้เชฟทำซูชินะครับตอนนั้นผมก็สุ่มมาได้แล้วก็ดองนานมากเพราะว่าแบบไว้ไม่มีคนเล่นเลยนะครับตอนนั้นคือไม่มีคนเล่นเลยจริงๆนะแต่สุดท้ายนะครับเป็นตัวที่ผมปั้นมาแล้วก็เอามาใช้แบกทีมจนถึงทุกวันนี้นะครับเจ้าไว้เชฟทำซูชิผมบอกเลยว่าเก่งมากพูดตรงๆผมชอบมากนะครับต่อไปนะครับ collabo นี่อันนี้ผมได้มาสองตัวสามตัวเลยนะอันนี้ได้มาไงผมก็อันนี้มันแจกฟรีอยู่แล้วอ่าผมได้คู่เทพมาผมจำได้ว่าผมได้รีวายมาสามตัวเลยนะครับกดออกรัวๆตอนนั้นเรียนอยู่ด้วยเรียนฟิสิกส์อยู่นะครับกดเปิดปังปังปังสามตัวนะครับได้รีวายมาสามตัวเลยไม่ได้เอเลนเลยแล้วก็เปิดต่อไปอีกสักพักหนึ่งก็เอเลนออกนั่นเองครับแล้วก็โอ้โห collabo เดือนธันวาอีกแล้วนะครับก็ทำการสุ่มนะครับได้ซานต้าจิ๋วมานะครับอืม จากนั้นนะครับ collabo ไอ้ไม่ใช่ collabo จากนั้นนะครับ Ranger เอ็น เอฟ ที นะครับก็ได้ทำการเข้าเกมมานะครับก็เป็นทางด้านของบาวอันนี้ผมก็ไม่ได้นะครับแล้วก็ collabo แรกนะครับที่ผมไม่ได้อะไรเลยตั้งแต่ผมเล่นมานะครับคืออย่างน้อยผมจะได้ตัว collabo Ranger นะครับไม่ว่าจากตั๋วหรือว่า ruby นะครับอย่างน้อยหนึ่งตัวแต่ว่า collabo สลามสองนะครับเป็น collabo แรกที่จบเดือนแล้วผมไม่ได้อะไรเลยนะครับในเดือนพยายามเปิดหานะครับก็หาไม่ได้เลยแล้วก็เป็น collabo แรกนะครับที่ช่อง YouTube TanThames นะครับได้ทำการเปิดช่องมาแล้วก็รีวิวนะครับเป็น collabo แรกของช่องเลยนะแล้วก็เป็นคลิปแรกของช่องด้วยนะแล้วต่อไปนะครับก็เป็นทางด้านของอาแซลลี่พิเชอร์อันนี้ก็เปิดไม่ได้นะครับแล้วก็ collabo ต่อไปนะครับก็คือทางด้านของ Overlord นะครับก็ได้มาเป็นทางด้านของอันเบโดนะแล้วก็เดือนถัดไปนะครับไก่ทองตอนนั้นมาพร้อมกับเกียร์แปดดาวที่โคตรตุงเลยนะครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้ทั้งตัวและก็ไม่ได้ทั้งเกียร์เลยนะครับต่อไปนะครับเป็น collabo ของม็อบไซโคแปดร้อยนั่นเองครับอ่ะเป็นม็อบไซโคหนึ่งร้อยนะแต่ผมชอบเรียกแปดร้อยไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะผมก็สุ่มได้นะครับทางด้านของม็อบไซโคมานะครับก็ยังติดทีมจนถึงทุกวันนี้นะครับโคตรเก่งเลยนะต่อไปนะครับมูนอันนี้ผมก็ไม่ได้นะครับธาตุมืดต่อไปนะครับโตเกียวรีเวนเจอร์นะครับก็เป็น collabo ที่สองที่ผมบ่อแบไม่ได้อะไรสักตัวเลยนั่นเองครับและรอบต่อไปนะครับก็จะเป็นทางด้านของแสงนะครับบาวอัศวินนะผมตั้งใจวิ่งรอบนี้เป็นรอบแรกนะครับที่ผมตั้งใจวิ่งแต่ว่าก็ผิดหวังในการวิ่งไปนะครับจบไปที่อันดับร้อยกว่าๆนะครับตอนนั้นหาเกียร์นะครับจะเอามาใส่ให้ ล็อกไม่ก็ไว้ชิปทำซูชินะ ตอนนั้นมันจะแบ่ง segment ของ ห้าสิบ อันดับแรกกับ หนึ่งร้อย อันดับนะ แต่ผมดันเกินมาร้อยกว่าๆนะครับ ก็ทรัพยากรไม่พร้อมจริงๆนะ แล้วตอนนั้นก็แบบโอ้โหคือแบบเห็นนึกว่าคะแนนมันจะต่ำนะครับ แต่สุดท้ายก็จบไปที่ สี่สิบ กว่าล้านนะครับ ที่จำไม่ผิดนะ ก็เลยว่าวไปนะ อันนี้ผมก็ได้ตัวอ่าสองตัวนี้นะครับ มาช่วยกัน buff นะ แล้วก็ collabo ต่อไปก็เป็นมหาศึกคนชนเทพสองนะครับ ก็เดือนนี้ก็เอ้ย collabo นี้ก็เกือบบอแบเหมือนกันนะครับ ได้มาทางด้านของแจ็คนะครับ ตัวเดียวแล้วก็ทางด้านของแสงมืดนะครับ ก็มีอาบาวโยมาทูตธาตุมืดมา อันนี้ก็บอแบไม่ได้อะไรเลย แล้วก็มาจบที่ collabo นี้นะครับ เป็น collabo แรกที่ผมได้ตัวครบทุกตัวนะครับ แล้วก็ผมก็ขึ้นตำนานใน collabo นี้นะครับ ผมขึ้นตำนานวันที่ สิบหก นะครับธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองครับ เย้ และก็ผมก็ได้ขึ้นตำนานพร้อมกับ collabo ที่ครบทั้งเรื่องเรื่องแรกของผมเลยนะครับ นี่ก็มีทางด้านของบานินนะครับ คาซึมะที่เป็นพระเอก ดักเนสนะครับ เมกุมิน แล้วก็ทางด้านของอาควานะครับ ครบถ้วนสมบูรณ์เลยนะ อันนี้ก็คือประวัติย่อๆนะครับของ ไอ ดี ของ TanThames นะครับ ที่ไม่รู้จะมาแบบโอ้โหโคตรยาวจริงๆ ใครฟังมาถึงตรงนี้นะครับ ผมขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วก็คุณก็จะได้รู้สิ่งต่างๆใน ไอ ดี ผมเพิ่มขึ้นแบบเยอะมากๆเลยนะ และการที่ผมตั้งเอลซ่าไว้ตรงนี้นะครับ ผมเป็นการให้เกียรตินะครับ จุดเริ่มต้นของผมนะ ถ้าผมไม่ได้เอลซ่าในวันนั้นนะครับ ก็จะไม่มี ไอ ดี ของ TanThames ในวันนี้อย่างแน่นอนครับสำหรับสมาชิกท่านใดนะครับ ที่เล่น Line Rangers นะครับ ผมบอกเลยว่าต้องมีความอดทนที่สูงมากๆเลยนะครับ เกลือแค่ไหนก็อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับ สู้ สู้ต่อไปสู้ไปด้วยกันนะครับ ก็จะมีทุกวันนี้ได้นะครับ แต่ก็หมดไปเยอะอยู่เหมือนกันนะครับอ่าสำหรับวันนี้นะครับ ใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ TanThames ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ TanThames ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย